มาเก็บเห็ดพี่น้อง ลงทงลงทาได้มื้อนี้ ลงทุ่งลงท่า หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ช่วงโควิด มากับยายเสลียว มาเข้าป่า อันยายเสลียว ยายเสลียวสิพามาเก็บเห็ดบ่มื้อนี่
จ้า
เป็นจั่งใด
ยังทันได้เลยนะคะ ฮักก็มา
เขาตะลงมาพี่น้อง เขาตะลงมาได้หรือบ่เนี่ยล่ะ
ฮักก็ลงมา
จ้ะ ยายเสลียว
ฮักก็มาหาโฮมแรก
นี่เขาตะลงมาเดี๋ยวนี้พี่น้อง ลงจากรถมาเดี๋ยวนี้ต้องขี่รถมา มันไกลพี่น้อง มาจากบ้านเฮามาประมาณเกือบ 3 กิโลพุ้นเด้พี่น้อง เกือบ 3 กิโลเมตร ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ นี่ หานำจั่งซี้ล่ะ มันเกิดอยู่นำฮ่มยางพี่น้อง ป่ายาง ต้นยางนาเห็นไหมคะ ต้นยางนา มันสิเกิดอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็มานำเพิ่น ก็บ่เป็นผู้เชี่ยวชาญดอก แต่ว่าก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความสนใจในเรื่องการหาอยู่หากินพี่น้อง ตาก็บ่ดีดอกแนวผู้เฒ่าเนาะ ตาก็บ่ปานใดดอก เออ นี่แหละ หาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หากินเห็ดกินหาวไปนี่ล่ะ มันจั่งปลอดภัยในช่วงโควิดเนาะ ใส่เห็ด อันนี้ก็คุณครูนิดเด้นี่ คุณครูนิดก็มาหากินกัน เอ้า เอาตะลงมาคือได้ไวแท้
นี่เห็ดขม
นี่
ได้แล้ว
เห็ดป่ายูเขาก็เอิ้น เห็ดขมก็เอิ้นพี่น้อง
บานแล้วนี่
จ้ะ นี่บานแล้ว นี่ก็เขาจะลงมาคือกัน นี่ก็หาอยู่หากินคือกันพี่น้อง ไปหานำกัน
เข้าตลาดบ่ได้ก็
เข้าตลาดบ่ได้ เฮาก็มาหากินนี่แหละค่ะ
ส่งบ่ได้อีกเนาะ
เอา บ่เป็นหยัง ได้ ได้ ไปเลย ไปจอดไสก็สินำก้นกันไปนี่ละ ไป มองไป ไปต่อพี่น้อง มองได้บ่มีก็ไปต่อค่ะ มันเป็นทางอ้อมดงคู สามารถไปได้ อันนี้ก็
มันจะเป็นดงคู รอบดงคู
ปลูกไว้รอบดงคูพี่น้อง อันต้นยางนานี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่เฮาชุมชนมาปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้บ่ทันหลายปีเด้พี่น้อง ปลูกหว่าง 5-6 ปีเนาะ ยายเหลียวเนาะ ประมาณ 5-6 ปีพี่น้อง ของเทศบาลตำบลพรสวรรค์ของเฮานี่แหละค่ะ มาปลูก ปลูกไว้เป็นแหล่งอาหารของชุมชน เป็นโครงการของเทศบาลปลูกป่านั่นไหมคะ แล้วก็เอาคนในชุมชนของเฮานี่ล่ะ มาซอยกันปลูกเนาะ มาซอยกันปลูกไว้ บัดที่นี่มันเลยเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญค่ะ เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชุมชนเลยค่ะ ก็เลยเป็นผลดีพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะละ ต้นยางนาต้นน้อยๆ นึงเด้ นี่ 5-6 ปีพี่น้อง นี่ อายุ 5-6 ปีได้ประมาณนี้ แล้วก็เกิดเห็ดเกิด เอ้า มันไข่เห็ดอีหยังซั่น อย่าเหลียวนี่ ว่ามันเห็ดละโงกติ นี่
ไข่หรือขี้
ไข่ นี่แม่ นี่แม่นบ่นี่
แม่นบ่
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญเด้อค่ะ เห็ดหยัง
โอ้ย กี่เห็ดแดง
ติ
แม่น
นี่ นี่ นี่ละนี่ นี่ เกิดอยู่แถวนี้ เอาบางหันสอง เด็กน้อยสองคนน่ะ เขาคือบ่เห็น
จักแล้ว มันเป็นกี่ซั่น
เขาคือตาบ่ดี
จัก ถ้าแม่ขึ้นมามันสิเป็นสีแดงออกแดงๆ ไหม
ติ
แม่น
อันนี้เป็นเชี่ยวชาญ ยายเสลียวพี่น้อง
อันนี้เป็นสี
หาลางเทื่อเด็กน้อยเขาก็บ่ฮู้จักคือกันเนาะ
แม่น
หาอยู่หากิน พี่น้องหาเก็บจังซี่แหละค่ะ เอาไม้เขี่ย นี่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เห็ดพี่น้อง นี่ค่ะ เกิดนำสิ เห็ดดินขาว เห็ดดินขาวพี่น้อง ได้แล้วค่ะ ดอกแรกแหกมัน นี่ค่ะ ไปหาต่อพี่น้อง ไม้เขี่ย โอ้ย เห็ดปวกพี่น้อง นี่เห็ดปวกค่ะ นี่ โอ้ย บ่แม่น เห็ดไตเบีย หลายจ้ะพี่น้อง ปาด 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 พุ่น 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 ก็มีอีกพี่น้อง โอ้ย เห็ดพี่น้อง เห็ด อันนี้เห็ดดินขาวค่ะ เอาว่าสิได้อีหลีบ่ฮะนี่ ตรงนี้ล่ะ เห็ดดินขาวพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ พี่น้อง โอ้ย แล้วพี่น้องเอ้ย สามดอก สามดอกค่ะ ดอก ที่หม่องเดียวกันนะ สามดอก ตาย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 พี่น้องตายก็ได้หลายจังตายโอ้โอ้บ่ได้เคลียร์ยากเลยพี่น้องอันซ่อนอันซ่อนไปค่ะหาต่อหาต่อหาต่อพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งแน่พี่น้องปฏิทูปฏิทูแล้วมึงเนี่ยอ๋อไอ้นี่มึงเนี่ยพี่น้องแล้วมึงเนี่ยปาดเฮ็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 ดละลำเนี่ยลำเนี่ยปะโทปะโทย่างขึ้นไปเลยพี่น้องเฮ็ดทานป่าแตกป่าแตกพี่น้องเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายปาดที่ทูมาออกกระดอกกระเดียแท้ปาดปาดปาดเอาเก็บเก็บเก็บเบิ่งเนี่ยค่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดเด้อบาทนี่
ตะอ่อนซ้อนคักมึง
หลายคักเด้อหุ่นมาเด้อ
เข้ามา พอจะเข้ามามาพอเลยพี่น้อง
เป็นไงเป็นไง
นี่ นี่มึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อ
นี่
มาเด้อค่ะเด้
ปานมาปลูกไว้ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
อ หลาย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 
เฮ็ดทานแม่นบ่
อันนี้คือเห็ดทานเด้อค่ะเด้อนี่
เฮ็ดทานพี่น้อง
มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดเด้อ
ดอกงามคักงามแน่มึงแหน่ ตะอ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยหลายก็ปลูกไว้
หลาย
เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่เด้อ
อันนี้คือแหล่งอาหารของชุมชนพี่น้อง
เห็ดอัง
บ่ต้องไปตลาดตลาดปิดก็บ่ได้มีปัญหาค่ะนี่เห็นบ่
หลายคักมันบ่พุ่นพุ่น
เห็นบ่ หลายโพดหลายโพดพุ่นมึงแหน่พี่น้องไม่แต่ดอกงามๆบ่แม่นดอกเฒ่าเด่นดอกกำลังพอดีพอดีบางแน่บางแน่บางแน่ล่ะ
โอ้ พอดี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 แกงเด้อค่ะเด้
ดอกพอดีครับบางแน่
อ
แกงนี่นัวเป็นตะนายเห็ดอันนี้พี่น้อง
นี่เด้อเห็ดอีสานบ้านของเฮา
จ้ะ
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่ง
นี่พี่น้องนี่
เป็นไงคือดี
กำลังเก็บค่ะกำลังเก็บนี่
เห็ดหลายเห็ดหลาย
นี่นี่
นี่แต่ว่างามๆเห็นไหม
ป้าเดียวเต็มกระตาพี่น้องนะนี่
นี่กูหลีหลาย
จุ่มเดียวได้นี่พี่น้องจุ่มเดียวเดี๋ยวเกือบได้เต็มกระตามึงเนี่ย
หลายคักหลาย
ดอกงามๆไหนผุนยังมีอีกเฉยอยู่พี่น้อง
นะดูดู โอ้ยพี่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 เยอะพี่ลูกพี่พี่พี่
ป้าดมันบ้านได้เบิดจนมึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย
บ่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 เฮ็ดหลายเฮ็ดหลาย
ยังเคลียร์ไปยังพอพี่น้องดอกน้อยๆนี่เหรอเก็บเนี่ยพ่อจะเหลียว
เดี๋ยวเบิ่งพี่กันอีหยังมันก็เกิดคักแห่งหันนี่มึง
เออมันเป็นโพดโพดแท้
จังสี่เรามาว่านนี่คือกัน
ห่มนี่หยังนี่
ห่มยาง
ห่มย่างพี่น้องห่มย่าง
ห่มยางห่มยางนะคะ
นี่นี่พี่น้อง
นี่พวกงามๆนี่เป็นจูม
ดอกกำลังเป็นตุ่ม
พอดีแกงแซ่บๆบ่
ดอกไม่ บ่เฒ่าเนาะพอดีพอดีมึงไงคันบ่มานี่เฒ่าเด้นี่เสียบ่
เท่ามืออื่นมืออื่นนี่มันสิโรย
หลวงโลยช่วงกำลังพอดีเลยพี่น้อง
หามันดีๆได้เลย
ซาซาไปซาซาอย่าไปไวมันงามค่ะ
ดอกงามๆ หลายค่ะคุณ
โอ้ยดอก
โฮมหมู่เดียวพ่อเสียงนี่คือดี
นี่สิเต็มกระตาแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นเอาซะแม่
จูมงามงาม
อันนี้ไข่เห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาว
แม่น นี่มันหกเหลือง
มันเฮาถ้าเกิดได้เนาะ
แม่น
มื้ออื่นสิขนาดเลยแม่นบ่
เบิดเท่านั้น
อันนี้เห็ดหยังนี่ซุ่มนี่
อันนี้เห็ดแดง
ให้ความร่วมมือดี
เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดแดงนะคะสวยด้วย
ที่เหลือในเขาให้หนี
บ่ต้องได้เข้าตลาดไปทงไปทาพี่น้อง
โอนเงินใส่ในเขาเลย
ไปทุ่งตัวเฮาย่านโควิดเนาะ
ไปตลาดบ่ได้บ่ต้องไปหากินตลาดเนาะ
บ่ไปกินตามให้ตามหน้าเฮานี่ล่ะ
ล้างน้ำ น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามโอ้ยดอกงามคัก
ไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อพะยากินแกงเห็ด
ไปเก็บเด้อหลายคัก อยู่ทางดงคู่เนาะ
แม่น
หน้าดงคู่
ไปหน้าก็เลยขึ้นมาเห็ดละโงก
อันนี้ไข่เห็ดละโงกเด้พี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองคันเจ้าว่ามันเหลืองก็แกะเบิ่งจักหน่อย
เก็บมันจักหน่อยแต่มันก็สีเหลือง
เหลือง ไข่เห็ดละโงกเหลืองมันเขาจะเป็นไข่ มื้ออื่นนี่รับรองว่าเต็มป่าเลยมื้ออื่นเช้า
แต่มันไม่คุรีเขาเจ้าบ่เอาแล้วมันหวานดอกน้อยบ่
ซุ่มปกติก็บ่มีผู้ใดเอาอยู่แล้วเห็ดน้ำหมากสิเนาะนี่เห็ดน้ำหมากนี่มันล้างแล้วมันอันนี้ตัว
เพราะว่าคันเฮาบอกจั่งซี้เฮาก็สิบ่ได้แหมใครก็เฮาสิมาซื้
แต่ แม่น
อก็บ่มีหม้องขายเดะบาดตลาดก็ปิด
บ่ มันบ่มีผู้มาขายแหม
คันตลาดบ่ ไป
สมัยตะกี้อยู่หน้าดงคู่อยู่ห่มย่างยายเหลียว
แม่น
เป็นตาหน่ายเลย เขาเอิ้นว่าเห็ดน้ำหมากเนาะคันเห็ดจังซี่
เห็ดน้ำหมาก
แต่ว่าเห็ดจังซี่นี่มันเห็ดหยังยายเหลียวนี่
เห็ดแดง
อันนี้เห็ดแดงใหญ่เนาะ
เห็ดแดงไงเห็ดแดงโบราณกับ
เห็ดกอแดง
เฮา
เห็ดกอแดง
แต่พ่อแม่เฮาหั่นแหม
แต่พ่อแต่แม่พุ่นเด้พี่น้อง เห็ดกอแดงเห็ดโบราณแกงแซ่บแซ่บบ่มีแนวแซ่บคือเด้นี่
อันนี้เห็ดถ่าน
อันนี้เห็ดถ่านนี่สิเป็นปกติสิเป็นสีดำอันนี้มันคือบ่ดำฮะ
ดำทั้งรองกระดำ
ทั้งท้องดำ
ดำอยู่แต่ว่าเรา
พี่น้อง
เพราะว่าเราบ่ทันได้เฒ่า
คันยามมันถืกมือเฮามันจังดำ อันนี้เห็ดถ่านเห็ดถ่านกับแกงแซ่บ อันนี้เห็ดหยังนี่
เห็ดดิน
เห็ดดินขาว
อันนี้เห็ดดินขาวเนาะ เห็ดดินขาวสิคู่กันกับเห็ดดินแดงเนาะ
แม่น
นี่ สิมีเห็ดดินแดงเห็ดดินขาว เห็ดถ่าน อันนี้เห็ดหยังนี่
เห็ดดินขาว
ก็เห็ดดินขาวอีกเนาะ แล้วก็เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากเห็ดแดงเห็ดละโงก
เห็ดละโงก แกงเห็ดรวม ก็เป็นยาพร้อมเด้พี่น้องเป็นยาสมุนไพร คันเฮาแกงเห็ดสามอย่างขึ้นไปนี่มันเป็นยา
เนี่ยเฮาหาเก็บนำป่ายางเนาะ
บ่มีพิษมีภัยเลย
บ่แล้วเฮาหาเก็บนำป่ายาง
ปลอดสารพิษ บ่ต้องย้านว่าสิเบื่อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
สานตัวนำสา ยดงคู่ สายดงคู่
แถวนี้ เฮากินเป็นประจำเนาะ
แม่น เพราะว่าต้นเนี้ยปีนี้มันต้นยางเขามันใหญ่แหมมันก็เลยเฮ็ดก็เลย
ฮอด
เกิดจ้ะบาด
มันก็เริ่มเกิดมา2-3 ปีแล้วล่ะว่าเนาะ
แม่นแม่นพอได้กินอยู่เด้
ก็ได้กินย้อนอยู่
บ่เขาดอกโคกน้ำมาตันยาน ย่านหลายโคกน้ำมาตันที่
เป็นจังไดจังย้าน
เพราะว่าที่หลอกหลอกกันอันตราย
โอ้เอ
เราบ่ต้องไป
อย่านพี่หลอกพะนะพี่น้อง <laughs> โคกมาตันโคกมาตันก็เป็นโคกสาธารณะแต่เก่าก็หาเก็บอยู่เก็บกินแถวนั่นล่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าคุมื้อนี้คนบ่ใครเข้าเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนก็ซาไปพี่น้องเอ้ยจะมันซาจริงซาปลอมดอกแต่ว่าก็ย่านเอามีเห็ดไอ้นี่บ่นี่ มีเห็ดไข่บ่
ยังทันเกิดเด้
แถวบ้านเฮาบ่มีเนาะ
ต่อไปก็บ่รับรอง
บ่มี เห็ดดินขาวพี่น้องค่ะ
มันนี่ผู้นี้
แกงใส่อั่นผักอีตูหอมๆเนาะ
แม่น
สดน้ำร้อนๆ
สิไปไสก่อนนี้
สดน้ำโกรกโกรก แซ่บๆมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่พี่ละทั้งบ้านนาแพงพี่ละ บ้านนาแพงตำบลพรสวรรค์อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมาเด้อมาเด้อกิน แกงเห็ดฮ้อนๆน้ำกันเด้อ